สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กจิ๋วมีหมากฝรั่งอันแบบ รุ่นใหม่ล่าสุดในโลกนี้ค่ะ
ในโลกนี้เลยเหรอได้
ใช่เลยค่ะ
โหได้ข่าวว่าเฮียโลบอกเคยกินแล้วเนี่ยใหม่ที่สุดในโลก
มันคือมันคือ หมาก ฝรั่งชินจัง
มันคือหมากฝรั่งชินจังเหรอคะ
ใช่
แม่นึกว่ายาสีฟันตอนแรกแม่เห็นป๊ากับพิมพ์ซื้อมาแม่นึกว่าซื้อยาสีฟันรสองุ่นมาใหม่
โอเคงั้นเราแกะเลยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นยาสีฟันเอ้ยไม่ใช่เป็นหมากฝรั่งเหรอคะ
ไปเลย
อ่าแกะเลยแกะได้ไหมคะ ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ญี่ปุ่นค่ะ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าซื้อมาจากเซนล่าตอนไปเรียนเปียโนเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เออใช่ค่ะ
อ่ะเปิดออกมาเป็นยังไงคะ มันอาจจะเป็นยาสีฟันนี่เหมือนยาสีฟันมากเลยมีที่อย่างนี้เหมือนยาสีฟันด้วยลูก อ่ะ ขำอะไร เดี๋ยวก่อนตอนนี้เขาเหมือนเขาเมาอะไรสักอย่าง
ง่วงนอนแคมูลง่วงนอน
เหรอ
ยาสีฟัน
ดมก่อนดม
ไอ้งุ่งชักชัก
อะไรนะคะ
ไอ้งุ่งชักชัก
อย่าอย่าบีบแรงนะเดี๋ยวมันปูดค่อยๆบีบค่ะคนขายบอกว่าเป็นหมากฝรั่งแน่นอนค่ะฉะนั้นกินได้มาคุณแม่บีบให้ดีกว่าแม่น้องพิมไม่มีแรงบีบมันแข็ง อ่ะ
เออค่ะ
ไหนแม่กินบ้างดิ
หวานไหมครับ
บางค่ะ
หวานไหม นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ บีบออกมาเป็น
อืมกลายเป็นหมากฝรั่งแล้ว
สีออก สีมันออกเหลืองๆนิดนึงเนาะเอาอีกเหรอ
นี่หนูจะลองเป่า
เอ้ยอ๋อจะเอาอีกเหรอคะ
ค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวให้คุณแม่กินด้วยนะ อืมแข็งพอสมควรนะเนี่ยเหนียว มันหมดเร็วเหมือนกันแป๊บเดียวก็หมดแล้วเป็นกลิ่นองุ่น เดี๋ยวก่อนนี่ทำอะไรคะ
เป่าค่ะ
เป่าทำเป็นเหรออืมน้อยไปคุณแม่ต้องกินมากกว่านี้ก่อน เอ้ยมันหวานหรือมันเปรี้ยวอ่ะ ทำไมคำแรกที่กินมันหวานแสบคอเลยพอกินคำที่สองแล้วมันเปรี้ยวปิดจนตาปิดเลยอ่ะ งงมากอ่ะ
อ๋อที่เฮียโรบอกไงว่าน้ำหวานมันไม่ค่อยผสมไงแคมูล
เหรอ
อืม
อืมหนูทำอะไรเจ้าออกเหรอ
อืม
กินแล้วคายออกแล้วเหรอ ได้ไหมลูก นะอย่าเพิ่งถ่ายนะคุณแม่ ไม่เห็นเป่าได้อะทำไมเฮโลบอกว่าเป่าง่าย ไอ้ bubble gum ที่คุณแม่เคยกินตอนเด็กๆที่มันเป็นลูกโตๆนะเป่าง่าย
เฮ้ยแค่ม้วนน่ะ
มาโทษเช้า มา เก่งไหม ไอ้บ้าไอ้นะ พอแล้ว เฮโลเขาบอกว่าอันเนี้ยเป่าดีมากเลยกิมเขามาบอกคุณแม่รู้เปล่า
และพี่คนนะคะกลับมาฝรั่งชินจังค่ะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ
จับใจเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ
เขาเขาเล่นแบบพี่บี้มา